ครับสวัสดีครับวันนี้เราอีกตามเคยครับผม วันนี้เรามาในทุน 4,500 บาทครับผม มาดูครับไม้แรกจะได้ไหมครับผม ไม้แรกผมใส่ไปแล้วครับ ต่ำ
1
1 3 4
3 4
ไม้นี้ได้กำไรครับผม 2,800 ครับ ไม้แรกได้กำไรแล้วครับผม สำหรับคนที่ทุนไม่เยอะก็ใส่ทีละ50ก็ได้ครับ หรือ100ครับผม สำหรับที่ทุนเยอะก็ ใส่200ก็ได้ครับ เน้นกระจายครับผม เล่นไฮโลไทยต้องเน้นกระจายครับ มาดูครับไม้จะได้ไหม ไม้ที่2มาดูครับ จะได้หรือเปล่า ไม้นี้คูณเยอะซะด้วย มาครับ2มาแล้วครับ1 2 3ได้ครับ
1 2 3
ได้เท่าไหร่ บวกมาอีก 1,000 ครับ 1,200 ครับผม มาดูกันครับ เล่นอีกประมาณอีกหนึ่งไม้แล้วครับเล่นวันละ3ไม้ครับผม มาดูครับไม้นี้ผมก็ เหมือนเดิมครับ สเต็ปเดิมผม3 4เหมือนเดิมครับ มาดูครับไม้นี้จะได้ไหม มาใส่ไป มาดูครับไม้นี้5 5 1ต่ำ
1 1 5
ได้อยู่ครับ ได้ลบครับ2